บ้านแม่แดงก็จะหมู่บ้านใหญ่แน่นะคะหมู่บ้านใหญ่แน่มาอีกเฟสหนึ่งนะคะเฟสนี้ก็จะเข้า บ้านแม่แดงก็จะหมู่บ้านใหญ่แน่นะคะหมู่บ้านใหญ่แน่มาอีกเฟสหนึ่งนะคะเฟสนี้ก็จะเข้าใส่ความระมัดระวังนะคะ นี่ก็มาถึงฝั่งพระชัยยัน นะคะ ก็ต้องแลกบัตรนะคะ อากาศในหมู่บ้านแม่แดงนะคะ ก็ต้องแลกบัตรนะคะ ก็ต้องแลกบัตรนะคะ ใส่ความระมัดระวังนะคะ นี่ก็มาถึงฝั่งพระชัยยัน นะคะ ขี่รถกลับนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆไปส่งเขานะคะเพื่อนๆตอนนี้4 โมงนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะบ้านแม่แดงนะคะ4 โมงเช้า70 บาทครับ ลูกค้าสั่งเขานะคะ รอนะคะประตูเปิดแล้ว เข้าเลยค่ะ ขี่รถกลับนะคะเพื่อนๆ70 บาทครับ ลูกค้าสั่งเขานะคะ พาเพื่อนๆไปส่งเขานะคะเพื่อนๆตอนนี้4 โมงนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะบ้านแม่แดงนะคะ4 โมงเช้าเพื่อนบ้าน จากบ้านมาถึงบ้านลูกค้าประมาณ3 นาทีนะคะแต่ว่าแม่แดงขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆกับบรรยากาศเพื่อนบ้านนะคะบ้าน แป๊บนึงนะลูก70 บาท ค่าของ70 บาท ขอบคุณค่ะ บ้านแม่แดงก็จะหมู่บ้านใหญ่แน่นะคะหมู่บ้านใหญ่แน่มาอีกเฟสหนึ่งนะคะเฟสนี้ก็จะเข้า แป๊บนึงนะลูก70 บาท ค่าของ70 บาท ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านได้เพื่อนๆ2 นาทีนะคะใช้เวลา2 นาที อ้าว รอนะคะประตูเปิดแล้ว เข้าเลยค่ะ อ้าว รอนะคะประตูเปิดแล้ว เข้าเลยค่ะใส่ความระมัดระวังนะคะ สมาชิกขับมาชัด ใส่ความระมัดระวังนะคะ สมาชิกขับมาชัด ห้องเขาก็ต้องแลกบัตรนะคะ ใส่ความระมัดระวังนะคะ สมาชิกขับมาชัด มาส่งเฟสนี่อุ้ย ไม่รู้ว่าจะใส่ กี่นาทีนะคะเพื่อนๆ ขี่รถกลับนะคะเพื่อนๆมาส่งเฟสนี่อุ้ย ไม่รู้ว่าจะใส่ กี่นาทีนะคะเพื่อนๆ ขับมอเตอร์ไซค์ใส่โทรศัพท์กับอันตรายแน่นะคะอันตรายแน่ ห้องเขาก็ต้องแลกบัตรนะคะ ขี่รถกลับนะคะเพื่อนๆห้องเขาก็ต้องแลกบัตรนะคะ70 บาทครับ ลูกค้าสั่งเขานะคะ พาเพื่อนๆไปส่งเขานะคะเพื่อนๆตอนนี้4 โมงนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะบ้านแม่แดงนะคะ4 โมงเช้า อ้าว รอนะคะประตูเปิดแล้ว เข้าเลยค่ะ พาเพื่อนๆไปส่งเขานะคะเพื่อนๆตอนนี้4 โมงนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะบ้านแม่แดงนะคะ4 โมงเช้า ขับมอเตอร์ไซค์ใส่โทรศัพท์กับอันตรายแน่นะคะอันตรายแน่70 บาทครับ ลูกค้าสั่งเขานะคะ มาส่งเฟสนี่อุ้ย ไม่รู้ว่าจะใส่ กี่นาทีนะคะเพื่อนๆ ห้องเขาก็ต้องแลก บัตรนะคะ ขี่รถกลับนะคะเพื่อนๆ มาส่งเฟสนี่อุ้ย ไม่รู้ว่าจะใส่ กี่นาทีนะคะเพื่อนๆใส่ความระมัดระวังนะคะ นี่สมาชิกมาชัดยัน นะคะ อ้าว รอนะคะประตูเปิดแล้ว เข้าเลยค่ะ ค่ะในหมู่บ้านแม่แดงนะคะ ขี่รถกลับนะคะเพื่อนๆใส่ความระมัดระวังนะคะ นี่สมาชิกมาชัดยัน นะคะ นะคะเพื่อนๆค่ะ แดดร้อนมากๆเลย นี่คือวิวนะคะวิวบรรยากาศของเขาก็ต้องแลกบัตรนะคะ แป๊บนึงนะลูก70 บาท ค่าของ70 บาท ขอบคุณค่ะ บ้านแม่แดงก็จะหมู่บ้านใหญ่แน่นะคะหมู่บ้านใหญ่แน่มาอีกเฟสหนึ่งนะคะเฟสนี้ก็จะขับ พาเพื่อนๆไปส่งเขานะคะเพื่อนๆตอนนี้4 โมงนะคะแดดร้อนมากเลยนะคะบ้านแม่แดงนะคะ4 โมงเช้า เสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านได้เพื่อนๆ2 นาทีนะคะใช้เวลา2 นาที มาส่งเฟสนี่อุ้ย ไม่รู้ว่าจะใส่ กี่นาทีนะคะเพื่อนๆ อ้าว รอนะคะประตูเปิดแล้ว เข้าเลยค่ะ อ้าว รอนะคะประตูเปิดแล้ว เข้าเลยค่ะ มาส่งเฟสนี่อุ้ย ไม่รู้ว่าจะใส่ กี่นาทีนะคะเพื่อนๆ 70 บาทครับ ลูกค้าสั่งเขานะคะ ค่ะในหมู่บ้านแม่แดงนะคะ แป๊บนึงนะลูก 70 บาท ค่าของ 70 บาท ขอบคุณค่ะ ใส่ความระมัดระวังนะคะ สมาชิกกับมาใช้ยัน ร้านค้านะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ใส่โทรศัพท์กับอันตรายแน่นะคะ อันตรายแน่เพื่อนบ้าน ค่ะในหมู่บ้านแม่แดงนะคะ